ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ ปีใหม่ไมล์น้อยแนะนำคันนี้เลยนะคะ Nissan ALMERA 1.2E Sportech ปี 2019 นะ ไมล์แค่ 65,000 โลเท่านั้นเอง สภาพสวยๆเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 เท่านั้นนะ คันนี้ราคาค่าตัวถูกมาก 259,000 บาท มาพร้อมกับล้อแม็กเท่ๆ พร้อมซิ่งเลยนะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ มีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลย สภาพเดิมๆ สวยๆนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตแล้วก็สปอยเลอร์นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดใครสนใจแนะนำรับชมให้จบคลิปนะคะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์สำหรับวันนี้นะคะ นั้นมีรถราคาเบาๆผ่อนสบายๆ1คันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะคะ เป็นตัว Nissan ALMERA 1.2E Sportech ปี 2019 นะคะ เลขไมล์อยู่ 60,000 กิโลเท่านั้นเองนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ราคาค่าตัวถูกมากนะคะ 259,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 เท่านั้นเองนะ ใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆไปใช้งานปีใหม่ไมล์น้อยผ่อนสบายแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยเบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สภาพสวยๆการันตีโครงสร้างให้เลยนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ผ่อนแค่ 5,000 เท่านั้นนะคะ รายได้2เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้เลยนะ สนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลย ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะคะ 8กไก่บใบไม้ 7280 กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็นรถสีบรอนซ์เงินสีสวยๆดูแลง่ายๆเลยนะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ สภาพสวยมากนะคะ ลูกค้ารถมือเดียวนะไมล์60,000 กิโลเท่านั้นเองได้ไปเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้าส่วนตัวล้อนะคะคันนี้เขาลงล้อแม็กมาให้แบบเท่ๆเลยนะ ลงแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลายกิ้มติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะมือจับประตูสีด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในของตัวรถกันนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ เป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟหน้าเปิดออโต้ได้พวงมาลัย3ก้านเดิมๆไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานนะไมล์อยู่แค่ 65,000 โลเท่านั้นเองนะคะลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอใหม่นะ 259,000 บาท ปี 2019 นะคะ ลูกค้า 19.19 ตรงปีนะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 เท่านั้นนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.79%เท่านั้นเอง ผ่อนได้นานสูงสุดเนี่ย 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ ตัวเบาะให้เป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วยด้ายสีแดง เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด เบาะผ้าระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ ลูกค้าเบาะสวยๆ แน่นๆ เต่งๆ ตึงๆ เลยนะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้านหลังให้ด้วยที่พักแขนก็มีให้นะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ บอดี้กว้างๆนั่งกันสบายๆเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะ ค่าตัวถูกๆเลย 259,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังติดมาให้ 3 จุดนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลงล้อแม็กมาให้แบบเท่ๆเลยนะ สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก ไฟเบรกดวงที่ 3 มีเห็นชัดเจนไฟท้ายนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวโคมใสๆสวยๆกระจกหลังก็ติดตัวไรฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเปิดด้านท้ายดูกันนะคะ ขอเปิดด้านในนิดนึงนะ จริงๆ ด้านท้ายนะคะ เปิดได้ 2 วิธีก็คือเปิดจากด้านในก็ได้หรือว่าเปิดจากกุญแจของรถก็ได้นะคะ แต่ว่านัดไม่ได้ถือกุญแจติดมาต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆสภาพพร้อมใช้โครงสร้างเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างนะคะ บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลย ไฟท้ายเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวโลโก้นิสสันมีให้เห็นชัดเจนนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนรูน็อตกลมๆนะคะ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวเลยนะ ตาปั๊มนะคะ ตรงฝากระโปรงด้านท้ายเนี่ยมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะคานด้านในตรงๆนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ลูกค้าผ่อนอยู่แค่ 5,000 เท่านั้นนะ ใครสนใจติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ หลักๆเลยก็ใช้เป็นสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะ ต่างจังหวัดก็ออกได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ 0.79% เท่านั้นผ่อนได้สูงสุดเนี่ย7ปี 84 งวดเลยนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้ล้อแม็กเท่ๆพร้อมซิ่งเลยนะคะ ใครสนใจแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ สภาพสวยมากๆการันตีให้เลยนะคะ มาดูกันต่อนะลูกค้านี่ภายในไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือว่าการสึกหรอเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้ว สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะคะ ภาษีพรบทางร้านดูแลให้ มี warranty หลังการขายให้ด้วย แล้วก็มีช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก1ปีนะ ลูกค้ารับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์เนี่ยได้รถสวยตรงปกคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 3 สูบนะคะ 1,200 ซีซี 79 แรงม้า รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 เติมได้เลยนะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นไม่มีสถานไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ หัวน็อตนะคะเดิมๆไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ลูกค้าคานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดครบทุกตำแหน่งนะคะ แผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจนเช็คประวัติศูนย์นิสสันได้ออนไลน์ทั่วประเทศ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนซีลเดิมจากโรงงาน เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตแก้มไม่มีรอยขยับหรือว่าหัวน็อตด้านใน สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ สติกเกอร์มอก.มีติดให้เห็นชัดเจนเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเลยนะโครงสร้างเดิมทั้งคัน ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ลูกค้าผ่อนแค่ 5,000 บาทเท่านั้นเอง รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ กับตัว Nissan ALMERA 1.2E Sportech ปี 2019 นะคะ รถสวยๆ มือเดียวนะ ไมล์แค่ 65,000 โลนะคะ ราคาค่าตัวถูกๆเลย 259,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 เท่านั้น ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ติดต่อหานัดได้ตรงนี้เลยเบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนต่างจังหวัด เรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ